ลุยต่อ วันที่สาม สู้เปล่า
แรงเดียวกันว่า
<laughs> วันที่สามนี้จะไปไหนเนี่ย
ไหนไม่รู้
ไปต้นจามจุรียักษ์แล้วก็ สะพาน สะพานข้ามแม่น้ำแคว
ต้นจามจุรียักษ์กับสะพานข้ามแม่น้ำแคว ลุยลุยลุย let's go พร้อมเดินทางยัง ไป ไปกัน ร้านค้าด้านหน้าก็สิประมาณนี้ครับ ของขายบ่หลายดอก
คุณพี่ที่มาท่องเที่ยวบอกไม่เคยเห็นเพิ่งจะเห็น ก็มัน จริงๆมีมานานแล้วแล้วก็ พอทำการเปิดนะครับ เมื่อเร็วๆนี้เอง น่าจะปีห้าเก้าถ้าผมจำไม่ผิด เมื่อก่อนนี้ยังความร่วมมือจาก ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ นายก องค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็ผู้นำท้องถิ่นที่น้องครอบครัวที่พัฒนา ขอให้ทุกครัวทุกครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ตลอดไปเรื่อยๆนะครับ
ก็บ่มีอิหยังให้เบิ่งหลายครับ
ไม่ว่าหกห้าหกหกหกเจ็ดอะไรก็ว่าไปนะครับ
มีแค่นี้แหละ ต้นสำสาใหญ่
ปีหกสี่เราไม่เอามาแล้วเราไม่เอามาคิดอะไรแล้วทิ้งให้หมดเริ่มปีหกห้าเนาะ
คิดว่าแถวคลองบ้านเราก็น่าสิมีอยู่นะ ต้นแบบนี้
สวยไหมต้นไม้สวยไหมลูก สวยไหม อาสอง บริการฟรีทุกอย่าง ดูด้วยทำด้วยครับ ดูด้วยแล้วก็ทำด้วยนะครับ ทำได้ ต้นไม้ที่แล้วเป็นต้นที่สวยที่สุดแต่จริงๆในประเทศไทยมีอยู่สามจุดนะ เชียงใหม่ อีกต้นหนึ่ง นะครับ ก็จะ ที่ จากนี้เป็นเกี่ยวกิ่งที่หล่นลงมาใส่ศีรษะของน้องๆเพราะเรา ก็ได้รับรองว่าจะไม่มีกิ่งร่วงลงมานะ บนลำต้นของ ต้นนะครับหนึ่งสองครั้งนะครับ
ไปแล้วครับ เดี๋ยวสิไปต่ออีกจุดหนึ่ง อยู่นี่ก็บ่มีอิหยังหลาย ไป
ช็อกโกแลตเปื้อนกระโปรงนั้นเนี่ยกินยังไงเนี่ย
ไป ไปต่ออีกจุดหนึ่ง สะพานอะไรนะ
ข้าเป็นนับแคว
สะพานข้ามแม่น้ำแคว
ใครเนี่ย เป็นเมะเหรอ
อันนี้ก็บ่มีอีหยังมีแค่มาเบิ่งต้นไม้ใหญ่ซื่อต้นทำสาบ้านเฮาน่ะ อยู่แถวพ้องบ่จักอึด
แต่ว่าก็ถามว่าเป็นเมะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเฮาสิไปต่ออีกจุดหนึ่งไปไปไปลุยลุย
เนี่ย
มาถึงแล้วครับ จุดที่สอง ไปไปเบิ่งกัน โอ้ นี่ซากสมัยไหนมันเนี่ย ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยรถมา คืออะไรเที่ยวรถไฟเหรอ
เข้ากาแฟหน้าไปเนี่ยนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นป้าตามดูนะ เดี๋ยวรถไฟมันก็มาแล้วเนี่ยสิบเอ็ดโมงห้าสิบสามไง
อันนี้กี่โมงแล้ว
เนี่ยสิบเอ็ดโมง
นี่นี่ฟัง ระวังรถนะ <laughs>
ค่ะ
กลับยัง กลับแล้วครับ ฮ้อนหลาย แดดแห้งครับ กลับบ้านแล้ว แดดฮ้อนหลาย เที่ยวพอแล้ว จบทริป เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
<laughs>